เคยสงสัยไหมว่าในโลกใต้ทะเลลึกเนี่ย มันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็น บางทีอาจจะมีเรื่องราวที่คาดไม่ถึงซ่อนอยู่ วันนั้นเอง แก๊งฉลามสุดแสบ ก็ออกล่าเหยื่ออีกครั้ง แค่พวกมันอ้าปาก เหล่าปลาตัวเล็กตัวน้อยก็กระเจิงหนีกันอลหม่าน ปลาสีเหลืองที่ซ่อนตัวอยู่ในดอกไม้ทะเลยักษ์กลับไม่โชคดีขนาดนั้น ฉลามร้ายกำลังจะงาบเจ้าปลาเหลือง แต่สายตาดันเหลือบไปเห็นปลาตัวใหญ่กว่าว่ายผ่าน แต่หารู้ไหมปลาตัวใหญ่ที่พวกมันหมายตาน่ะ คือเหยื่อล่อที่ห้อยอยู่กับเบ็ดตกปลาของชาวประมง ระหว่างที่พวกฉลามกำลังวุ่นวายกับเหยื่อปลอม เจ้าปลาเหลืองก็หนีรอดไปได้ ท้องทะเลไม่ได้มีแค่ฉลามน่ากลัว แต่ยังเต็มไปด้วยครอบครัวปลาสีสันสดใส ที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ปลาแดงสามตัวเดินเข้าบ้าน ซึ่งเป็นซากเรืออับปาง แต่แก๊งฉลามที่เห็นก็หมายตาแม่ปลาแดงทันที แต่ฉลามตัวใหญ่กลับห้ามเพื่อนไว้ แทนที่จะกินแค่ตัวเดียวทำไมเราไม่กินให้หมดทั้งครอบครัวที่อยู่ในซากเรือนั้นล่ะ ใจเย็นๆ ถ้าพวกมันเห็นตัวใหญ่ ๆ อย่างเรา เข้าไปในบ้านเล็กๆ แบบนั้น มันหนีไปหมดแน่ เราต้องวางแผน ฉลามว่ายเข้าไปแอบในดงปะการัง แล้วเอาสีแดงมาทาตัวให้เหมือนปลาแดง จากนั้นก็หาตะไคร่น้ำมาปิดบังครีบหลังที่แหลมคม สุดท้ายฉลามก็ถือคุกกี้ตะไคร่น้ำของโปรดของปลาแดง เจ้าปลาแดงตัวน้อย ตื่นเต้นกับคุกกี้มาก อยากจะออกไปซื้อทันที แต่แม่บอกว่าห้ามคุยกับคนแปลกหน้า แต่เขาเป็นปลาแดงเหมือนเรานี่นา เดี๋ยวพาไปบ้านฉันสิ ที่บ้านมีคุกกี้เยอะกว่านี้อีก ปลาแดงเดินตามฉลามไป แต่ระหว่างที่ฉลามกำลังคิดว่าจะจับกินยังไงดี เบ็ดตกปลาก็เกี่ยวโดนฉลามทำให้ตะไคร่น้ำที่ปิดบังครีบหลังหลุดออก นั่นมันฉลามนี่นา หนีเร็ว ปลาแดงตัวหนึ่งวิ่งไปหลบหลังโขดหิน อีกตัวหลบในดงปะการัง ส่วนอีกตัวซ่อนใต้ก้อนหิน แต่ฉลามก็หาเจอจนได้ เหลือรอดแค่ตัวเดียวที่หนีไปหาแม่ได้ แม่ ฉลามจับพี่ๆไป รู้แล้ว แม่จะช่วยเอง แม่ปลาแดงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากปลาหวานใจดี แล้วพากันไปหาแก๊งฉลาม แก๊งฉลามกำลังจะกินปลาแดง แต่ก็ต้องตกใจเมื่อพบว่า เอ๊ะทำไมมีแค่สองตัว เฮม ที่เหลืออยู่นี่ไง ว่าไงนะ ทันใดนั้นปลาหวานก็อ้าปากกว้าง งาบแก๊งฉลามเข้าไปทั้งฝูง จะไม่ล่าปลาเด็กอีกแล้วครับ สาบาน กลับบ้านไปซะ ครอบครัวปลาแดงกลับบ้านอย่างปลอดภัย และจากวันนั้นเป็นต้นมา ปลาแดงทั้งสามก็เข้าใจว่าการเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ และการอยู่ในบ้านที่อบอุ่นนั้นสำคัญที่สุด